สวัสดีค่ะ ครูเก๋จาก Praewpraao คิ้วงามนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องทำไมการฝังสีปากถึงทำให้ปากคนเราหายคล้ำได้ค่ะค่ะการฝังสีปาก contour ปาก สักปาก เป็นแบบเดียวกันไหม ทั้งสามแบบนี้เป็นการทำแบบเดียวกัน แต่ว่าด้วยเทคนิคของแต่ละร้านอาจจะแตกต่างกันไปตามชื่อที่เรียกนั่นเองนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลการฝังสีปากเพื่อให้ปากหายคล้ำนั้น คือการใช้แม่สีหลักๆอย่างถูกต้องนะคะ ลงสีโดยการให้เข็มนำพาสีเข้าไปในผิวหนังของเรา เพื่ออำพรางปากที่คล้ำของเรานั่นเองค่ะสำหรับการแก้ริมฝีปากคล้ำด้วยการฝังสีปาก เราแก้ได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเราจะต้องดูประเภทของการคล้ำของปากลูกค้าคนนั้นๆด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการคล้ำที่แตกต่างกัน เกิดจาก undertone หรือว่าอุณหภูมิใต้ผิวที่แตกต่างกัน เรายกตัวอย่างนะคะ ให้น้ำสองแก้วนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของริมฝีปากที่คล้ำชนิดหนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถแก้ไขริมฝีปากคล้ำด้วยแม่สีที่ถูกต้องได้อย่างไรในหลักการที่แก้ไขนะคะ ก็คือเราจะทำให้สีนี้เป็นโทนสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะ จากสีที่ดำเขียวก็จะดูเป็นส้มเหมือนใกล้เคียงเนื้อของเรานะคะ ทำให้ริมฝีปากเราดูสว่างสดใสขึ้น ใบหน้าเราก็จะสดใสขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเราเลือกใช้สีที่เป็นสีอีกประเภทหนึ่งที่ไม่เหมาะกับการแก้สีปากชนิดนี้จะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูกันค่ะ ก็จะแอบเห็นสีเหมือนกันนะคะ แต่จะออกแนวตุ่นตุ่นม่วงม่วงมองมองนะคะ เพราะฉะนั้นในคนที่ริมฝีปากคล้ำอยากให้ริมฝีปากดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ ก็ต้องเลือกใช้สีที่ถูกต้องกับ undertone แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเลือกใช้สีที่ผิดนะคะ สีปากของเราก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน แต่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ทำให้มันดูหม่นหมองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะจากการอธิบายหลักการการใช้สีแก้ไขปากคล้ำเบื้องต้นเพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพได้ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์ฝังสีปากไปแล้วปากยังคล้ำม่วงเหมือนเดิมหรือคล้ำมากกว่าเดิม อันนี้ต้องกลับไปพิจารณาแล้วนะคะว่าตอนนั้นช่างที่ทำให้เราสามารถเลือกใช้สีให้เหมาะกับ undertone เราได้จริงๆหรือเปล่านะคะการที่ช่างจะสามารถแก้ไขอำพรางสีปากของลูกค้าให้สดใสขึ้นมาได้นั้นนะคะ นอกจากการใช้สีให้เหมาะกับ undertone ของลูกค้าแล้ว ตัวช่างเองยังจะต้องมีความสามารถมีความชำนาญในการใช้น้ำหนักมือที่พอเหมาะพอดีกับลูกค้า ไม่หนักจนเกินไปทำให้ผิวลูกค้าช้ำ ไม่เบาจนเกินไปทำให้การสักนั้นสักแบบไม่มีประสิทธิภาพสักออกมาไม่ติดบางคนดีใจมากเลยค่ะ ที่ช่างสักออกมาได้มือเบามาก แต่สุดท้ายผลลัพธ์เฉยๆเลย เหมือนเราโดนเขียนฟรีเลยก็มีนะคะ และนอกจากนี้การใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ใช้สีที่มีคุณภาพก็จะทำให้ผลงานของช่างคนนั้นๆออกมาดีด้วยเช่นกันค่ะจริงอยู่นะคะว่าเราอาจจะไม่ใช่หมอ แล้วก็ร่างกายคนเรานะคะ มีความสลับซับซ้อนมากมายนะคะ แต่เราเชื่อว่าช่างที่ดีอะค่ะ จะต้องพินิจพิเคราะห์หรือว่าพิจารณาร่างกายลูกค้าได้ในระดับหนึ่งเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ และนั่นที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ undertone การเลือกใช้สีให้เหมาะกับ undertone การใช้น้ำหนักมือที่ถูกต้องมีความชำนาญ แล้วก็การเลือกใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ การมองร่างกายลูกค้าเบื้องต้นออก นั่นถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญในการทำงานของเราเลยค่ะ แพรวพราวคิ้วงามยินดีให้บริการนะคะ